สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ในที่สุดก็ได้มาสักที How to ม้วนผม ทรงนี้นะคะ เป็นลอนแบบคลายๆแบบเกาหลีขั้นสุดที่มีคนขอกันเยอะมาก แพรก็จะมีบอกทริคว่าเออวิธีการดูแลผมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทำสีผมบ่อยม้วนผมทุกวันทำไมผมยังดูแบบมีความสุขภาพดีแบบ ไม่แตกปลายไม่เป็นอะไรเห็นปะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดู how to กันเลยนะคะว่าผมทรงนี้ม้วนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนม้วนผมนะคะ แพรก็จะหวีผมให้ผมมันเรียงเส้นเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนค่ะ แกนม้วนผมที่แพรใช้นะคะ เป็นของ Vodana แกนขนาด สี่สิบ ค่ะ ใช้แกนใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ลอนเวลาม้วนออกมาแล้วอ่ะ มันจะดูเป็นธรรมชาติสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ของ Vodana เนี่ยแพรแนะนำเลยเพราะว่าใช้แล้วผมไม่เสียด้วยค่ะ ก่อนม้วนผมนะคะ แพรก็จะเอาเซรั่มของมีจังเซนมาทาที่บริเวณกลางผมถึงปลายผมก่อนค่ะ เพื่อให้เวลาม้วนเนี่ยผมมันดูแบบสวยสุขภาพดีมากขึ้น แล้วก็เป็นการป้องกันผมที่แบบเวลาจะโดนความร้อนด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นการบำรุงผมไปในตัวไปด้วยค่ะ ในการม้วนผมนะคะ แพรจะแบ่งผมออกเป็นสามชั้นค่ะ ชั้นที่หนึ่งก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็เอาผมที่เหลือเนี่ยม้วนเก็บไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แพรก็จะแบ่งออกเป็นสองช่อค่ะ ซ้ายหนึ่งช่อ ขวาหนึ่งช่อค่ะ โดยผมชั้นที่หนึ่งนะคะ แพรจะม้วนบริเวณปลายผมค่ะ หมุนขึ้นมาประมาณสองทบนะคะ โดยให้แกนม้วนผมเนี่ยขนานกับพื้นค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ลองใช้นิ้วแตะๆดูนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าผมร้อนแล้วเนี่ย ก็ปล่อยออกมาได้เลยค่ะ ต่อไปผมชั้นที่สองนะคะ ก็แบ่งออกมาให้พอดีพอดีแบบนี้ค่ะ แล้วแพรก็จะแบ่งออกเป็นสองช่อเหมือนกันนะคะ ซ้ายหนึ่งช่อ ขวาหนึ่งช่อเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าผมชั้นที่สองเนี่ยจะมีอยู่สองขั้นตอน ซึ่งจะม้วนต่างจากชั้นที่หนึ่งค่ะ ขั้นแรกนะคะ แพรจะม้วนโคนผมออกจากกรอบหน้าก่อน โดยให้แกนม้วนตั้งฉากกับพื้นค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สองแพรจะดึงแกนม้วนผมมาตรงกลางช่อผม หมุนออกหนึ่งที แล้วก็ดึงไปที่ปลายผมค่ะ จากนั้นนะคะให้ม้วนขึ้นมาสองทบ โดยให้แกนม้วนเนี่ยขนานกับพื้นค่ะ ถ้ายังไม่ชัดให้ดูภาพช้านะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ขั้นแรกม้วนตั้งฉากกับพื้นก่อน เสร็จแล้วดึงมาที่กลางผม หมุนออกหนึ่งที ดึงไปที่ปลายผม และหมุนขึ้นมาสองทบค่ะ และต่อไปนะคะ ผมชั้นที่สามชั้นสุดท้ายค่ะ พอเอาปล่อยออกมาแล้วก็แบ่งออกเป็นสองข้างเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้จะแสกกลางหรือแสกข้างก็ได้นะคะ ต่อไปก่อนที่จะทำผมชั้นที่สามแพรจะม้วนผมข้างหน้าไว้ก่อนนะคะ ก็ใช้โรลม้วนผมแบบนี้ <laughs> ก็จะเป็นโลที่แบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ผมจะได้ดูมีวอลลุ่มหน่อย จากนั้นต่อไปแพรจะใช้ไดร์เป่าผมแล้วก็ใช้เป็นลมร้อนนะคะ เอามาเป่าแล้วก็เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ค่ะ พอปล่อยออกมาแล้วอ่ะ มันก็จะได้ผมข้างหน้าแบบม้วนๆแบบสวยธรรมชาติมาก ต่อไปนะคะเราก็กลับมาที่การม้วนผมของเรากันค่ะ โดยชั้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนเดียวกันกับเหมือนชั้นที่สองเลยค่ะ ก็คือม้วนตั้งฉากก่อนแล้วก็ดึงหมุนออกตรงกลาง แล้วก็ค่อยม้วนขนานกับพื้นบริเวณปลายผมนะคะ ต่อไปนะคะ แพรจะหยิบผมจากข้างหลัง ตรงบริเวณแบบกลางผมออกมานะคะ แล้วแพรก็จะม้วนเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มวอลลุ่มให้แบบผมอ่ะมันดูแบบตรงข้างหลังมันดูตั้งๆขึ้นมามากขึ้น ให้หัวมันดูแบบทุยๆนิดนึง เพราะว่าแพรเป็นคนที่แบบผมลีบแบนนะคะ ส่วนอีกข้างนึงทำเหมือนกันเลยค่ะ ม้วนช่อปกติก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปม้วนข้างหลังเพื่อเป็นการเพิ่มวอลลุ่มยกโคนค่ะ พอม้วนผมด้วยเครื่องเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาดึงโรที่เราแบบทำไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ปัดออกเป็นสองข้างตามที่แบบเราอยากแสกเลย แล้วก็หวีหวีจัดทรงนิดนึง ผมข้างหน้ามันก็จะแบบออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็วิธีเซ็ตผมเนี่ยแพรจะเอามือสอดเข้าไปตรงใต้ผมแบบนี้ แล้วก็เขย่าเขย่าค่ะ มันจะทำให้ผมดูแบบพองดูมีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แพรก็จะใช้มือสางๆเซ็ตผมหน่อยนึง แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากให้มันดูแบบธรรมชาติมากขึ้น ก็ใช้หวีมาหวี เราก็จะได้ผมออกมาแบบนี้เลยค่ะ อ่าหลังจากสอน how to เสร็จแล้วนะคะ การที่จะม้วนผมแล้วให้ผมมันดูแบบสวยสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยใดๆคือเราก็ต้องดูแลสุขภาพผมให้มันสวยด้วยเพราะถ้าผมแห้งชี้ฟูอ่ะม้วนยังไงอ่ะผมมันก็จะไม่มีทางแบบทิ้งตัวสลวยอย่างนี้แน่นอน อันนี้คือไม่ได้สปอนนะคะ แพรก็จะมาแนะนำว่าแบบเออแพรทำอย่างนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแบบพิเศษนอกเหนือจากนี้เลยคือแพรไม่ได้เข้าซาลอนเลย แพรแบบไม่ได้ไปทำผมที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยมาเกินปีแล้ว ครั้งสุดท้ายคือที่ไปตัดผมที่ร้านดูดรีมอะตอนนั้นอะแล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้เข้าร้านทำผมอีกเลย ไม่ได้เข้าไปทรีทเมนต์ไม่ได้อะไรอะไรทางนั้นแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแบบบำรุงเองอยู่บ้านล้วนๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วแพรเป็นคนที่สระผม เรียกได้ว่าค่อนข้างบ่อยในหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยแพรจะสระผมสักประมาณห้าวัน เพราะว่าแพรออกกำลังกายแต่ว่าไม่ได้ออกทุกวัน วันไหนที่แบบพักไม่ได้ออกกำลังกายวันนั้นก็จะแบบพักผมบ้างไม่ต้องสระมันอะไรขนาดนั้น แพรใช้แชมพูของแทงกีมอรีนะคะนี่ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น hair mask ค่ะ แต่จะบอกว่า hair mask เนี่ย คือปกติคนเขาจะใช้ประมาณอาทิตย์ละครั้งใช่ปะแต่แพรจะมาร์กบ่อยมากประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลย เพราะว่าแพรทำสีผมค่อนข้างบ่อย แล้วก็สิ่งที่แพรทำทุกวันนะคะ ตอนเช้าอ่ะแพรจะทาเป็นเซรั่มบำรุงผมเนี่ยแหละ ก็คือจะทาทุกเช้าเลย แต่ว่าไม่ทาตอนกลางคืนหลังสระผมนะ เพราะว่าแพรกลัวมันแบบว่ามันเป็นพวกน้ำหงน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะมาแบบโดนที่หน้า แล้วคือสิวมันจะขึ้น โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย